สวัสดีครับ สวัสดีตอนข้อแรกครับพี่น้อง วัยรุ่นอิสานบ้านน้อยครับ แรกนี่มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดหนองครับ หนองที่เฮาเคย มาใส่แล้วหนองที่เฮาเคยสา มื้อนี้ใช้เดียวครับ ใช้เดียว ประมาณ30คัน เบ็ดคันยาวๆ30คัน ลองเบิ่งว่ามันสิหมานบ่หมานครับ ก็ คิดว่า โดนแล้วบ่ได้มาใส่น่ะ ถ้าเทียมันถือถ้าเทียถือปลาไหล ลองเบิ่งกันนะสนุก บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าไป สำบอนเก่าอีกนะเที่ยวมันมางวดที่แล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินก็พอไปพอมา สูตรเก่าสูตรเดิม วัยรุ่นก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะ เอาอันไม้เคี่ยวๆกัน ใช้เดียวบ่ได้ว่าโอ้เป็นนี่เนาะทีมงานก็ อดสามันก็เด้อพี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงนี้คือ แต่ละคนภารกิจก็บ่คือกันเนาะ ต่างคนต่างไปหันแน่นี่แน่ บ่ปุ๋ยแม่วันสิ้นก็ไปทางหนึงวัยรุ่นก็มาทางหนึง จะซีมต่ำจังหน่อยจังซี่ล่ะ มันใช้เดียวครับ มันจะมีปลาไหล ธรรมดาปลาไหลมันก็ โอ้ย ถือแต่สุเทียว่ามันสิตัวใหญ่มันก็บ่ถือตัวใหญ่ มันก็ถือแต่ปูตัวน้อยๆ ถือตัวใหญ่ๆบักเบ็ดกงเมืองแน่นะเนาะที่ดีคัก ปุ๊กๆเอ้าตำกองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยังได้ให้พ่อใหญ่รุ่นใส่กันเด้อพี่น้อง FC สมองสุบอนแล้วครับ ใส่ข้าวกันมันสิค่ำก่อน สูตรเก่าสูตรเดิม ตัวเละตัวเละน้ำก่อน สูตรนี้เราไปรุ่น ใส่ เอา จะได้ไงไปรุ่นใส่กันเด้อพี่น้องถ้าเทียนั่นมันสิคำเนาะจะได้ก็ยังเบิ่งกันยาวๆครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เหี้ยแตกเหี้ยแตนเหี้ยฝนออกฮ้อนเอา คือฝนที่ตกนี่บ่พอไหวนี่แหละ เทิงยุ่งกะสิหายยุ่งเดียง มื้ออื่นเช้าพุ่นละจังสิมายามนำกันกันบ่นั่นเนาะ จังเบิ่งก่อน ว่าหาเที่ย หันได้มายามกันบ่ได้มายามก็แม่นมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับ มันอยู่ไกล ก็เลยสิบ่ทันได้มาแล้วครับนี่ ใส่อ้อมหนองของน้องเด้อบัดนี้มื้อนี้ ลุ้นนำกันครับ30คัน30ดวงหมานบ่หมานเบิ่งกันยาวๆมื้ออื่นเช้าครับ
สวัสดีครับ ผมน้องไผ่ครับ
ครับสวัสดีครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้านี้มื้อนี้พยรุ่นเดิน หลานมานำเอิ้นน้องไผ่มานำเบาหน่อยมายามเบ็ดนำพยรุ่นอยู่น้องครับรุ่นนำกันเด้อเช้านี้มื้อนี้30คัน30ดวงครับสิหมานบ่หมานเบิ่งกันยาวๆครับ หลังแรกแห้งมัน เกี่ยวไป โอ้บ่เหม็นแนวเลย เนี่ยใส่ หลังแรกแห้งมันก็เกี่ยวเลย บ่ถือบักละ โอ้เสียดาย ห้อนเกี่ยวบ่ถือพี่น้อง เกี่ยวซื้อไป หลังที่สองซื่อๆอยู่ คือบ่ถือเนาะ ปลาไปนี่เนาะเนาะ ไป ว้าย เอ็นปลาไปนี่เนาะไปเอ้ย บ่ถือบักละ เดี๋ยวจังไปเบิ่งไหม โอ้ ไม่ถือว่าไป เกี่ยวเลย ฮึ ฮึติงอยู่ ตุกตุกตุกอยู่ไป เบิ่งอัน ปลานี่มันกินปลานี่ ปลาอย่างน้อนี่เนาะไป
ปลาข่อใหญ่
นี่เนาะ สงสัยเด้อนี่ไผ ตุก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 อยู่แม่งละ ลูกก็ย่านอยู่ดิ ปลาก็ใหญ่นี่
ปลาข่อ
ปลาคอยนี่ไป
ปลาข่อ
โอ้ มาพุ่นตัวใหญ่อยู่ไปตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว เอาเลยเนาะ คอยจับมัน มันเกี่ยวหญ้าไหมปลา เดี๋ยวกำ เลยละไผ
อ๋อ
สีนี่แม่นเนาะไผเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ แน่นอนบ่ขั้นเดียวได้สองตัว ผมจะฟ้าว่าได้เถอะเพิ่นว่า ปลาในน้ำปลาเพิ่นปลาโตได้วิทย์จากน้ำจังว่ามันปลาหู้ดิ โอ้สีนี่มันเนาะไผเนาะ หมานเด้อถือว่าหมานเด้อพี่น้อง นี่ละ50หมานไผเอ้ย เบ็ดหมานตัวนี้ อัน ขั้นเดียวถือสองตัว มันไม่กินหรอมันนั่น บ้านมันใส่เงี้ยเขียดโอ้ใส่เงี้ยอัน กิเลสแม่ไฟเนาะคือสิว่า เป็นแต่ได้ดีอยู่ พี่น้องเอ้ย นี่ สองตัว ภาพสองครับปลาคอสองตัวเลย ถือว่ามันเราได้บ่นี่ โอ้ถุงห่อบ่เดียวมาแม่บุล่ะ ไปถือไปสี่ละ ยาไม่นำถือไปนำ โอ้ทางนี้จุ่ม หัวจุ่มเลยครับ จำมับเลยยังบ่ ลงสไลด์ชัดๆตัวนี้ มีปลาไหลบ่นี่ คือหัวจุ่ม จุ่มปูไปกัน วินว่าละ โอ้เสียดาย วินพี่น้อง เกี่ยวอยู่แล้วบ่ ใส่น้องอย่างมันเนาะ อะไร เขาเบ็ดเงาดิไผ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บอกให้เอา หยังก็เอาเบ็ดนั่น เฮ็ดเป็นเบ็ดโฟมไหม อ๋อที่เกี่ยวไปครับ ใส่น้องไผนี่ ถือบ่น้องบักล่ะ สู้แล้วไป สู้แล้วปลาไหล ปลาไหลพี่น้องปลาไหล นี่ เกียดชิงนิ่ง ไม่ได้มายาม มันเกินนี่พี่น้อง ว่ามันไกลน้ำ เลยพอมา แต้มที่สองครับแม่นปลาไหล ไป ไล่ที่สอง นี่มันห้อยเตาติมากัดมันหึ เนาะ โอ้ยเย่ ตัวนี้หน่อยก็มาถือน้ำมูพี่น้องเอ้ย เอาเอาอีกก่อน จม โธ่ โอ้นี่ไผ่นี่ โอ้ปลาไหลตัวงามพี่น้องเลย ถือนี่ ยามหลายขั้นหรอ พอส่วนทางนั้นใส่บ่หลายขั้นดิงวนนี่ พอบ่มาหลายขั้น ไปส่วนบ่ปุ๋ยก็เมียมันสินมา จัดจังมืออยู่ หาเงี้ย หยังก็หาเงี้ย จิหลีด หาเงี้ยจิหลีดมาใส่อยู่ หาเทียบปลาคอถือหรือว่า นี่พี่น้อง ปลาไหลความงามตัว พ่อปิ่งพ่อออมพอดีเลยรุ่นนี้สองตัว โอ้ยผู้เดียวอิ่มออมอิ่มเลยตัวงาม ปะ คันนี้จมกงของน้อง กงของน้องเลยพี่น้องเอ้ย นี่ยังบ่เอา คือวางกันคือลอยหลุดแม่นบ่ นี่ยังบ่รอ บ่ถือบักลาบ่ถือ วิน อันนี้คือจมแต่บักลา นี่ พูด นี่ ถือบ่เนาะ โอ้มีอยู่บักลามีอยู่ ปลาดุกว่าไผตายอย่าทิ้งนิ่งแค่ เถอะ ตายขึ้นบ่ตาย ตายอยู่ไป
ป๊าดปลาดุกใหญ่
ปลาดุกไงพี่น้องเอ้ย มึงดู แน่นอนอีหลีมึงดู ปลาตัวเดียวหลาบอิ่มสามบาทตัวพนว่ามึงดู เอ้ยไงกับ หนึ่งมึงเนาะไปเอ้ย หนึ่งสูตรน้องไฟกินนี่แล้วเสียบๆคำยังไง เกี่ยวอ่อน ดีๆซะแล้วผักหลายๆเนาะไฟ คุยบึบคุยเอ้าหัวเยี่ยมมัน ก็แม่นมันว่าตายเดี๋ยวมันบ่ได้คุยแล้วสิได้คุยแต่แก้วเลยพวก มันบ่เป็นหยังเพราะว่ามันตายแล้วก็เลยบ่ต้องไปซีเรียสจังไรคือมัน เดี๋ยวก็ขึ้นโอ้เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ ได้คือเก่าแล้วเพราะว่ามัน ดิ้นบ่ได้แล้ว เหยียดชิงนิ่งแล้วพี่น้อง ป้าดตัวใหญ่ข้างนกไผเนาะ
แม่นอยู่
เอ้ยเบิ่งดู พี่น้อง นี่คักไงเนี่ย สุดยอดครับหมัน พี่แม่บุ้งเนี่ยถึงไผ ปลาคอก็ดูว่าไผเป็นไผมึงดู มันปลาดุกเงาก็ปลาคอสมตีน้องบักละ เนาะ ตัว บักเบ็ดคือเก่าละไผบอกมันอยากหลุด แม่งลืมบ่ถุงมาถุงอยู่รถพุ่นพี่น้องเอ้ย ไป ถ้าถึงที่เกียร์นี่ มีหยังบ่เพิ่น เหลือบ่หลายขั้นเด้ ขั้นนี้ก็เกี่ยวคือเขาไป มีหยังบ่เนาะโอ้ปานถึงนั่งกินเดี๋ยวเนาะอัน โทรศัพท์ให้รุ่นก็ได้ บ่ถือบ่ละ วิน เหลืออยู่3-4ขั้นข้างพี่ เหลือ4ขั้น เบิ่งน้องหนีไปแปลนเอิดเติดมัน ปีนี้บ่ต้อง บักลาบ่ลวนน้ำเด้อ บ่ต้องตกใจเลยปีหน้าเฮาแปลนๆง่ายๆ คือว่า แปลนเอิดเติด ปลานี่รับรองว่าหลายแท้ปี อ่ะได้ที่เราได้ให้เข้า มือพี่น้องมาเบิ่ง บกกอกล้นเต็มพื้นเลย ถึงกี่มาเต็มเดินเลยเราไปห้องแถวห้องนี่ บกกอกไว้ครับ ไป ถ้ามีลงไปห้องยำเดี๋ยวเมื่อไหร่กันเอา
เอ้ยเกือบถึงหัวเราไว้
เฮ้ย อย่ามันถึงอันหัวมือกล้องเนาะนี่เนาะปังมาดิ อันน้ำตาไหลเลียนเลียนมาเลยเด้ บ่มีคนนั่น ไหวเด้ มันคันนี้มันไหนเป็นได เงียบแค่บักละ เหลืออยู่3-4ขั้นพี่น้อง ขั้นนี้ก็บ่ถือ นี่ใส่ละขั้นหนึ่งอยู่ข้างนี้เป็น เมียนบ่หรือ อ๋อมันได้ใส่ซื้อ ขั้นหนึ่งว่าอยู่ซื้อสี่เด้ เดี๋ยวเอาหนีว่างก่อน ขั้นหนึ่งแม่นที่ซื้อหนีพุ่นน้อง แต่ว่าขั้นหนึ่งอยู่เกียร์นี่แท้ โอ้นี่ขั้นนี้โอ้ยเธอเหลืออยู่นี่ ว่ามันขั้นหนึ่งอยู่ซื้อสี่ไหม แม่นบ่เพราะว่ามันเหลือ4ขั้นนี่ว่านี่ มีหยังบ่นี่ บ่มีอ๋อมี มันก็ดังม็อบตัวเรื่องปลาถือ บ่แม่น เดี๋ยวยามเข้าปลดเหงียก่อนปลดหญ้าก่อน อีกขั้นหนึ่งเด้อพี่น้อง อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งลุ้นน้ำกัน ขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายท้ายสุด กงของง่องเหยียดชิงนิ่ง มีอย่างวะเนาะ มีอย่างวะเนาะ ไม่เหยียดมันซื้อข้าวแท้ พุ่น พุ่นเกี่ยวหอดพุ่น เกี่ยว พุ่นพุ่น เกี่ยวข้าวเต็มละ มียังถือบ่นี่แม่ ถือปลาเขาไงถือปลาไหลไงเนาะ ถือเด้อขั้นสุดท้าย
ปลาไหล ปลาไหล อันนี้เอ้ย
เฮ้ย
นั่นแหละ
โอ้เนี่ย
อ่าน
โอ้ เดี๋ยว คักแล้วฮะหมานแล้วเด้อบัดนี้ ถือว่าหมานแล้วเด้อพี่น้อง ป๊าดได้ยินบ่เนาะเสียงปลาคอยใหญ่เฮาบ่อนบบหนึ่ง
มันว่ารอดพ้นหรอก
ปีหน้าอีติ แม่นบ่ล่ะ ว่าถือฟาดสองขึ้นคักเนาะไฟ นี่โอ้ปลาเดี๋ยว ปลาไหลมีแต่ตัวงามมีแต่รุ่นงามเที่ยวนี่ถือว่าหมันอยู่เด้เฮา บ่มีตัวน้อยคืองวดก่อนงวดก่อนมันมีตัวน้อยไหมไฟ ยุ่งเหลืองย่ำเสาแต่สร้างหลีเด้ย้อนย้อนย้อน เอาบุดู เอาไว้ก่อนเนาะ นี่ครับผลงานเสานี่ถือว่าหมานครับ ปลาไหลใหญ่3ตัวปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งปลาคอ ใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาคอน้อยอีก2ตัวครับถือว่าหมานครับนี่ ถือว่า30ขั้น30ดวงก็ถือว่าหมาน ได้หลายครับ ผลงานเสานี่พี่น้องถือว่าหมานครับ ถือว่าได้พ่ออยู่พ่อกินถือว่าคุ้มเลยครับ30ขั้น เอาได้ก็ขอบคุณด้วยแฟนครับสุหมองสุบอลแล้วครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับเช้านี้มื้อนี้กับพ่อรุ่นกับน้องไผ่ก็หมานครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สู้ๆพี่น้องถือว่าหมานครับ